พามาดูต้นมะเดื่อฝรั่งกันนะครับ อันนี้ก็ ปลูกไว้ก็มีหลายสายพันธุ์อยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นที่กำลังติดผลนะครับ เดี๋ยวก็ไม่นานก็ได้ทานผลแล้วนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็พามาทำการ ปลูกมะเดื่อกันบ้างนะครับตัวนี้เป็นมะเดื่อที่ทำการปลูกมาแล้วรอบปีแล้วก็ทานผลมาแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ดินก็หมดสภาพแล้วนะครับ ก็ จะมาทำการเปลี่ยนดินนะครับตัดแต่งรากนะครับนี่ ครับก็ สภาพดินก็ รากลอยหมดแล้วครับ แต่ตัวนี้ครับก็ได้ทำการ ทานผลไปแล้วนะครับเรือพันธุ์ MR นะครับ เดี๋ยวในครั้งต่อไปเนี่ยก็จะ พามาทำการ ปลูกมะเดื่อกันนะครับเดี๋ยวจะ ทำวิดีโอลงมา ให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ ส่วน ลักษณะมะเดื่อที่ปลูกนะครับบางคนก็อาจจะยังไม่รู้จักนะครับ แต่นี่คือเป็นมะเดื่อพันธุ์ มะเดื่อฝรั่งนั่นเองนะครับนี่นะครับ ตัวอย่างอย่างต้นนี้ก็เป็นมะเดื่อที่ เสียบยอดนะครับ กับต้นมะเดื่ออุทุมพรนะครับ เป็นร่องรอยของการ เสียบยอดนะครับตอนนี้มีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับก็ มีการก่อสร้างข้างบ้าน ต้นนี้ก็ฟอร์มก็กำลังแตกยอดนะครับ ก็เดี๋ยวไม่นานก็น่าจะได้ทานผลแล้วนะครับ นี่นะครับ ต้นนี้เป็นมะเดื่อบารอเน่นะครับ แล้วก็เสียบยอดกับ อุทุมพรนะครับ อุทุมพรเนี่ยเป็นกิ่งชำนะครับ พอได้รากแล้วก็ได้ยอดนะครับ ยอดขึ้นมาก็ทำการเสียบนะครับ อันนี้จะเห็นร่องรอยการเสียบอยู่นะครับนี่นะครับนี้เรามาทำการเปลี่ยนดินของต้น มะเดื่อต้นนี้ก่อน อันนี้ ครับออกมาแล้วครับราก อันนี้ ดินปลูกเนี่ย ก็ได้ใช้ในส่วนของ มะพร้าวสับนะครับ กับใบก้ามปูนะครับ ซึ่งผ่านมาแล้วปีกว่านะครับเนี่ยซึ่งทานผลไปแล้วก็ จะเห็นว่าดินก็ สภาพเป็นโคลนนะครับ อันนี้ก็ ทิ้งไว้ก็จะทำให้รากเน่าได้นะครับ รากมะเดื่อเน่าแล้วก็ รากนะครับ เดี๋ยวก็ ทำการตัดแต่งรากสักหน่อยนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถาง โอเคครับตอนนี้ก็ทำการล้างรากมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ารากเนี่ยพันกันยุ่งมาก แต่ว่ารากยังสภาพดีนะครับ เดี๋ยวก็จะตัดแต่งรากนะครับ ที่เป็นรากฝอยและรากที่ยาวๆเนี่ยออกนะครับ แล้วก็ ตัดแต่งให้ ออกสักหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ต่อไปก็ทำการเปลี่ยนกระถางนะครับงั้นก็จะใช้กระถางที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เนื่องจากต้นนี้ก็รากก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยว ถ้าเป็นกระถางไซส์เดิมเนี่ย ค่อนข้างที่จะเล็กแล้วนะครับถ้าเทียบกับ ปริมาณรากของเขากับขนาดต้นนะครับ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนไซส์กระถางนะครับ ตัวนี้น่าจะเท่าไหร่18 นิ้วไหมประมาณนั้นนะครับ ก็ใหญ่กว่าเดิมนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวแต่งรากก่อนนะครับ โอเคครับวันนี้เรามาดูในส่วนของส่วนประกอบของ ดินที่จะเปลี่ยนให้กับมะเดื่อฝรั่งนะครับ วันนี้ก็จะเป็นใบก้ามปูหมักนะครับ ที่ผมใช้นะครับมีแค่2อย่าง ก็คือ1นะครับบินใบก้ามปูหมักนะครับ ก็ใช้ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้เป็นมะพร้าวสับนะครับ มะพร้าวสับ ผสมลงไปเลยนะครับ ใช้แค่นี้ครับ ครับแค่นี้ครับ ดินปลูกมะเดื่อที่ผมใช้ก็แค่นี้เองนะครับ ก็ ใช้ ใบก้ามปูหมักกับขุยมะพร้าวนะครับ ถ้าใครไม่มีใบก้ามปูหมักก็ใช้เป็นมูลไส้เดือนแทนก็ได้นะครับ ในกระถางก็จะมีกระถางอีกใบหนึ่งนะครับมาวางนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็เอามะเดื่อนะครับที่เราแต่งรากแล้วนะครับมาวางนะครับ วางลงไปเลยนะครับ การแต่งรากก็ ตัดรากสักหน่อยนะครับมาวางประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้รากเขาลงไปข้างล่างอย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่ดิน นะครับ นี่เราวางกระถางเอาไว้แบบนี้นะครับ ก็จะ ทำให้ต้นมะเดื่อเนี่ยไม่ยุบลงไปนะครับ ในขณะที่ วัสดุปลูกเราย่อยสลายนะครับ ก็ ปลูกง่ายๆอย่างนี้นะครับมะเดื่อนี่ ครับก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการ เปลี่ยนดินมะเดื่อนะครับอันนี้ก็ ทำการให้น้ำนะครับ แล้วก็เอาไว้ที่โดนแดดได้เลยนะครับ ต่อไปก็ทำการเอาไม้นะครับมา อันนี้เป็นพลาสติกนะครับ ก็เอามาตัวขัดเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะล็อกให้ต้นไม่ขยับนะครับ เวลาเจอลมเจออะไรนะครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับ ไม่โยกแล้วนะครับ ครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนดินแล้วก็แต่งรากมะเดื่อต้นนี้นะครับ ก็ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ เดี๋ยวก็เหลือ จะทำการแต่ง กิ่งออกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวกิ่งนี้ก็จะเอาไว้นะครับ กิ่งนี้ก็เอาไว้ให้แตกยอดขึ้นมาใหม่นะครับ ส่วนกิ่งนี้ก็จะตัดนะครับ ตัดบริเวณนี้นะครับก็เดี๋ยวจะให้เขาแตกกิ่งขึ้นมาใหม่นะครับ ซึ่งหลังจากแตกกิ่งแตกยอดแล้วก็ติดผลเนี่ยเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ